สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งเช่นเคยครับผมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ และวันนี้เองฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric ครับก็จะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคิวของกลุ่ม A สี่โมงครึ่งอินโดนีเซียเปิดบ้านเจอกับกัมพูชา และ ห้าโมงตรงครับฟิลิปปินส์เปิดบ้านเจอกับบรูไนซึ่งทั้ง สี่ ทีมนี้ก็อยู่สายเดียวกับทีมชาติไทยเลยนะครับ โดยฝั่งบรูไนนี่เพิ่งแพ้ไทยไป ศูนย์ ประตูต่อ ห้า ในนัดแรก เดี๋ยววันนี้ไปวิเคราะห์พร้อมๆกันดีกว่าครับว่าใครดูดีกว่ากันนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้แอดไลน์แอดของผมยังไงฝากแอดด้วยนะฮะ ทีเด็ดผมมีให้ทุกวันนะครับในไลน์แอด แอดบอมแปดสิบแปด ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับฟังวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมๆกันเลยครับโดยขออนุญาตเริ่มที่คู่ สี่โมงครึ่งกันก่อนเลยครับ อินโดนีเซียเจอกับทีมชาติกัมพูชา วันนี้เนี่ยจะเป็นนัดแรกของอินโดนีเซียนะครับผมในการแข่งขันครั้งนี้ ขณะที่กัมพูชาครับพวกเขาเล่นไปหนึ่งนัดแล้วนะฮะ แล้วก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ สาม ประตูต่อ สอง ต้องบอกว่ากัมพูชาชุดนี้ไม่ธรรมดานะครับ โดยก่อนอื่นเนี่ยผมขอไปดู squad ทีมของทั้งสองทีมก่อนดีกว่าฮะ เริ่มต้นกันที่ฝั่งของอินโดนีเซียนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ squad ทีมต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ โก ดอท คอม ด้วยนะฮะโดยครั้งนี้ครับอินโดนีเซียของกุนซือเกาหลีใต้อย่างชินแทยังเนี่ยไม่ได้เรียกกองหลังจากจิลลิงแฮมครับอย่างเอลคานแบ็กกอตมาร่วมทีมด้วยนะครับซึ่งก็อย่างที่ทราบไปนะฮะว่าฟุตบอลรายการ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric ครับเนี่ยไม่ได้อยู่ในปฏิทิน FIFA Day นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไม่มีสิทธิ์จะเรียกมานะโดยผู้เล่นชุดนี้ของอินโดนีเซียครับหลักๆเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากลีกในประเทศทั้งสิ้นนะครับผมมีตัวที่เล่นอยู่ลีกต่างประเทศเหมือนกันนะครับมีอยู่ในลีกญี่ปุ่นด้วยนะฮะอย่างปราตามาอาฮานครับกองหลังจากสโมสรโตเกียวเวอร์ดี้และจอร์ดี้อามัดนะครับตัวเก่าเลยจากสโมสรยะโฮดารูทักซิมในมาเลเซียรวมไปถึงอัสนาวีมังกุลัมครับกองหลังจากสโมสรอันซานกรีนเนอร์ใน เค ทู ของเกาหลีใต้อีกด้วยนี่มีตัวเล่นนอกหลายตัวเหมือนกันนะครับเนี่ยไปไปมาๆแต่เผอิญว่าผมไปสะดุดหูสะดุดตากับชื่อหนึ่งครับผมชื่อไม่มาเลเซียอย่างแรงเลยคืออิลิยาสปาโซเยวิชนะครับซึ่งไปดูประวัติแล้วเนี่ยเจ้าตัวเป็นนักเตะสัญชาติมอนเตเนโกรนะครับความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียวอายุ สามสิบห้า ปีเล่นอยู่ที่สโมสรบาหลียูไนเต็ดนะครับก็เพิ่งได้สัญชาติอินโดนีเซียนั่นเองแล้วก็มาเล่นให้กับทีมชาติอินโดนีเซียในครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับตัวนี้อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษซะหน่อยขณะที่แกนหลักอื่นๆที่ทีมชาติไทยเราเจอมาบ่อยๆแล้วอย่างเอกกี้มาลาน่านะครับหรือว่าจะเป็นมูฮัมหมัดราฟลีพวกนี้มากันครบทุกตัวนะฮะซึ่งถ้าถามผมว่าอินโดนีเซียชุดนี้ชุดใหญ่ไหมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจัดเต็มครับผมมาดูที่ทางฝั่งทางด้านของกัมพูชากันบ้างดีกว่านะครับนัดแรกผลงานดีนะชนะฟิลิปปินส์ไปสามประตูต่อสองในบ้านตัวเองครับเป็นฟุตบอล entertain เน้นเกมรุกอยู่แล้วนะฮะตามสไตล์ของเคสเกะฮอนดะ ซึ่งรายชื่อผู้เล่นที่เรียกมาติดทีมชุดนี้นะครับผมเกินครึ่งนะฮะมาจากสองสโมสรในประเทศของพวกเขา นั่นคือพนมเปญคราวแล้วก็วิสาขายูไนเต็ดนะครับซึ่งตัวเด่นในเกมรุกอย่างเสียงจันเทียก็ติดทีมชุดนี้ด้วยแล้วก็ยิงประตูนัดแรกด้วยนะครับแต่ทีมชาติกัมพูชาชุดนี้จะไม่สามารถใช้งานทางด้านของจันวัฒนากาได้นะฮะตัวนี้เป็นตัวสตาร์ดังของเขาเลยเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับไม่ได้ติดทีมชุดนี้มาด้วยแต่ว่าทีมชาติกัมพูชาชุดนี้ครับมีตัวที่น่าสนใจอยู่หนึ่งชื่อครับผมชื่อฝรั่งมาเลยอย่างนิกเทเลอร์ครับไปดูประวัติมาแล้วก็เป็นลูกครึ่งกัมพูชาอเมริกันนะครับเล่นอยู่ในสโมสรออร์แลนโดซิตี้บีนะครับผมเป็นลีกรองอีกทีของประเทศสหรัฐอเมริกาอายุเป็นแค่ยี่สิบสี่ปีเท่านั้นนะครับอายุอาจจะน้อยอยู่แต่ว่าประมาทไม่ได้นะนักเตะลูกครึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะมีสภาพร่างกายที่โอเคเลยทีเดียวและเจ้าตัวเองก็เพิ่งได้มีโอกาสติดทีมชาติกัมพูชาเนี่ยครั้งแรกเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองนะครับถือว่าป้ายแดงเลยทีเดียวนะซึ่งผมบอกตรงๆครับคู่นี้เจอกันมันแน่นอนนะฮะเพราะว่าโดย ดี เอ็น เอ ของทั้งสองทีมเป็นทีมที่เน้นเกมรุกด้วยกันทั้งคู่ครับกัมพูชารู้กันอยู่ฮอนดะเน้นเกมรุกอยู่แล้วขณะที่อินโดนีเซียของชินแทยังครับใครที่จำมาได้เล่นกับทีมชาติไทยในรอบชิงเมื่อปีก่อนนู้นนะฮะโอ้โหเน้นเกมรุกเช่นกันแล้วเจอกันครั้งหลังสุดในยุคของทั้งสองโค้ชนี้นี่ก็ยิงกันกระจุยครับอินโดนีเซียชนะไปสี่ประตูต่อสองนะฮะในฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพเมื่อครั้งที่แล้วแต่ถ้าว่ากันตามตรงนะครับผลงานใน ระดับนานาชาติช่วงหลังๆอินโดนีเซียจะดูดีกว่าประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับสามนัดหลังสุดที่อินโดเนี่ยอุ่นเครื่องนะครับพวกเขาชนะรวดเลยนะฮะเป็นการชนะคูราเซาสองนัดแล้วก็ถล่มเนปาลไปเจ็ดประตูต่อศูนย์อีกด้วยในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับแถมเจอจอร์แดนแพ้แค่ ศูนย์หนึ่ง ด้วยนะคือเอาเป็นว่าตั้งแต่ที่พวกเขาเนี่ยแพ้ไทยมานะครับผมในฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ รอบชิงเมื่อครั้งก่อนเนี่ยพวกเขาแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับคือแพ้จอร์แดนที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้แหละนอกนั้นที่เหลือครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลอะไรก็ตามแต่เป็นฟุตบอลกระชับมิตรรวมไปถึงฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกพวกเขานี่ชนะเยอะมากนะฮะมีเสมออีกหนึ่งนัดกับบังคลาเทศเท่านั้นเองที่เหลือชนะแทบทั้งสิ้นเจอตีมอนี่ก็ตบนะฮะแถมคูเวตนี่อินโดนีเซียยังชนะเลยนะบอกเลยครับว่าชุดนี้ไม่ธรรมดาฮะมีโอกาสที่จะมาเขย่าบัลลังก์ เอ เอฟ เอฟ ในครั้งนี้ได้เลยทีเดียวขณะที่กัมพูชาหลังจากที่เสร็จสิ้นศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ครับเมื่อครั้งที่แล้วมาครับพวกเขาก็มีโปรแกรมอุ่นเครื่องอยู่เรื่อยๆประมาณ ห้าหก นัดนะฮะซึ่งแทบทั้งหมดหนักไปทางความพ่ายแพ้ทั้งสิ้นนะครับผมแต่ว่าผลงานในครั้งนี้เปิดสนามสวยนะเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้สามประตูต่อสองถึงแม้ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านก็ตามแต่นะครับแต่ถ้าพูดถึงตามหน้าเสือจริงๆฟิลิปปินส์เป็นต่อนะเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้เช่นกันนะครับสำหรับทางฝั่งอินโดนีเซียและผมไปดู stat นัดล่าสุดที่กัมพูชาเจอกับฟิลิปปินส์มาเนี่ยสูสีมากๆครับโอกาสยิงประตูนี่ฝั่งละ สิบหก สิบเจ็ด ครั้งเลยนะฮะชัดเจนครับว่าเป็นทีมที่ เน้นเกมรุกจริงๆ แต่วันนี้มาเจอกับอินโดนีเซีย ผมไม่แน่ใจนะว่า Honda เนี่ยจะให้เน้นเกมรุกแบบนี้หรือเปล่า แถมเล่นเกมเยือนด้วยอ่ะไม่ได้เล่นในบ้านตัวเอง ส่วนตัวผมมองว่าการเจอกับอินโดนีเซียในครั้งนี้ครับเป็นเกมเยือนสู้ยากครับ เพราะว่าอินโดชุดนี้เป็นชุดที่พวกเขาค่อนข้างจะสร้างกันแบบว่าโอ้โหต่อเนื่องมาประมาณปี สอง ปีแล้วนะ แล้วก็ภายใต้การคุมของโค้ชเกาหลีอย่างชินแทยังเนี่ยรูปทรงเกมเนี่ยดูดีมีอนาคตเลยอ่ะเจอทีมชาติไทยไทยเองก็ผมพูดตรงนัดรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองที่เสมอกันสองประตูต่อสองเมื่อปีก่อนเนี่ยก็สู้ลำบากอยู่เหมือนกันนะโดยอัตราต่อรองวันนี้ครับเปิดมาแพงหูฉี่มากๆอยู่ที่อินโดนีเซียต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับแต่ด้วยความที่เล่นในบ้านนะผมยังมองว่าอินโดนีเซียยังดูเหนือกว่ากัมพูชาอยู่นะครับแถมมาเปิดหน้าแรกใส่อินโดแบบนี้เนี่ยผมว่าน่าจะมีช่องว่างในเกมรับอยู่พอสมควรยิงกันเยอะแน่ๆครับแต่หมัดอินโดนีเซียดูแล้วน่าจะหนักกว่าอยู่ประมาณนึงนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าอินโดนีเซียน่าจะผ่านนะครับผมน่าจะยิงได้เยอะนะครับผมและก็น่าจะเป็นสกอร์สูงด้วยซึ่งสกอร์สูงตามวันนี้นะครับเปิดที่สามลูกควบสามลูกครึ่งเอาเป็นว่าผมฝากไว้สองบินเลยดีกว่าคู่นี้นะฮะยืนยันครับเกมรุกกับเกมรุกเจอกันหมัดหนักกว่าน่าจะยิงได้ขาดครับต่ออินโดนีเซียราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งและอยู่สกอร์สูงสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับ ส่วนคู่ต่อมาเวลาห้าโมงตรงครับเตะไล่เลี่ยกันเลยนะห่างกันแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นที่กรุงมะนิลาฟิลิปปินส์จะเจอกับทีมชาติบรูไนดารุสลัมนะครับโดยรายชื่อนักเตะของฟิลิปปินส์ในครั้งนี้นะครับแทบจะเรียกได้ว่าก๊อปปี้ทีมเดียวกันมาจาก เอ เอฟ เอฟ คัพเมื่อครั้งก่อนเลยทีเดียวนะฮะผู้รักษาประตูอย่างเมโดซ่าที่เล่นอยู่ในกัวลาลัมเปอร์ซิตี้ก็มาเหมือนเดิมแผงกองหลังที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวที่เล่นอยู่ในไทยนะครับผมสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี อย่างอาร์มานีอากินาโดตัวนี้ถ้าจำได้คือแบบล่ำๆหน่อยเหมือนนักกล้ามหน่อยนะฮะแล้วก็จะมีเจฟเฟอร์สันทาบินัสที่เล่นอยู่ในญี่ปุ่นด้วยนะครับกับสโมสรมิโตโฮลีฮอคแผงกลางก็จะมีโอลิเวอร์เบียสครับผมดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่เล่นอยู่ในสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดด้วยและตัวเก่าอย่างสเตฟานชร็อกครับนักเตะวัย สามสิบหก ปีก็ยังคงติดทีมชุดนี้อยู่เหมือนกันนะครับเล่นได้ทั้งกองกลางและกองหน้าเลยส่วนแผงเกมรุกนะฮะจะนำโดยลูกครึ่งญี่ปุ่นอย่างเคนชิโร่ดาเนียลครับซึ่งนัดแรกที่แพ้กัมพูชา สองต่อสาม เจ้าตัวยิงคนเดียว สอง ลูกอีกด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนักเตะที่เป็นสตาร์ดังของพวกเขาบางตัวก็ไม่ได้ติดทีมชุดนี้ด้วยนะฮะเนื่องจากว่ามีปัญหาการบาดเจ็บรวมไปถึงโค้ชเองอาจจะไม่ได้เรียกติดทีมชุดนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นมานูเอลออตอ่าอันนี้ก็เป็นตัวที่เราเคยเห็นนะเคยเล่นกับทีมชาติไทยบ่อยอยู่เหมือนกันเควินอินเกรโซครับผมตัวนี้ก็ไม่ได้มารวมถึงไดซุเกะซาโตะด้วยนะอันนี้เคยเจอกับทีมชาติไทยมาแล้วนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้มาเช่นกันรวมไปถึงอีกหนึ่งตัวครับที่เล่นอยู่ในเบอร์มิงแฮมซิตี้อย่างนิวเอทริดนะฮะอันนี้ผู้รักษาประตูก็มาไม่ได้เช่นกันครับรวมไปถึงเกริตโฮแมนนะครับกองหน้าที่เล่นอยู่กับสโมสรโบคุมตัวนี้ผมเพิ่งจะเห็นนะฮะว่ามีนักเตะฟิลิปปินส์เล่นอยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยนะแล้วคือไม่ใช่ตัวกระจอกแบบลงแค่ฤดูกาล สี่ห้า นัดนะครับลงเล่นแทบจะทุกนัดนะฮะฤดูกาลก่อนลงไป ยี่สิบเก้า นัดยิง ห้า ลูกแอสซิสต์สี่ ลูกนะครับผมอันนี้พูดถึงแค่เฉพาะใน ลีกเยอรมันนะ โอ้ตัวนี้ถ้ามานี่น่าจะเป็นสีสันเลยทีเดียว แต่ยังว่าครับรายการนี้ไม่ได้อยู่ในปฏิทินฟีฟ่าเดย์เพราะฉะนั้นเรียกไปก็ไม่ปล่อยนะฮะ และรวมไปถึงแพทริกไรเชลที่เล่นอยู่กับประจวบ เอฟ ซี อีกด้วยนะครับ โอ้ไปไปมาๆนี่ฟิลิปปินส์ขาดตัวหลากหลายตัวเหมือนกันนะฮะเนี่ย น่าเสียดายครับ คือถ้าเกิดเป็นรายการที่อยู่ในปฏิทินฟีฟ่าเดย์เนี่ย พวกนี้มาผมว่าฟิลิปปินส์น่ากลัวกว่านี้เยอะนะ ขณะที่ทางฝั่งบรูไนผมต้องเรียนตามตรงครับว่าไม่รู้จักเลยจริงๆนะฮะ แต่ดูแล้วเนี่ยมาจากสโมสร ดี พี เอ็ม เอ็ม เอฟ ซี เป็นหลักครับประมาณครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ ก็น่าจะเป็นแกนหลักของทีมชาติบรูไนในครั้งนี้นะครับ คล้ายๆกับเมืองทองเป็นแกนหลักให้ทีมชาติไทยในยุคหนึ่งอะนะ แต่ครั้งนี้ไม่มีเจ้าชายฟาอิกโบเกียมาเล่นนะ ต้องบอกก่อนนะครับ โดยบรูไนเองเนี่ยพวกเขา qualify ผ่านทางด้านของติมอร์เลสเต้เข้ามานะครับผมเกมเหย้าเอาชนะไป หกสอง เกมเยือนแพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แต่นัดแรกก็ตามฟอร์มนะครับ แพ้ทีมชาติไทยไปศูนย์ประตูต่อห้า แต่เอาจริงๆนะ พวกเขาสร้างความลำบากใจให้กับทีมชาติไทยได้ แปดสิบห้า นาทีเลยนะครับ นำแค่ สองศูนย์ มาตั้ง แปดสิบห้า นาที มาโดนเรายิง สาม ลูกรวดในช่วง ห้า นาทีสุดท้าย ก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะพอสมควรนะสำหรับบรูไนไม่ได้โดนแบบเป็น สิบ ลูกเหมือนสมัยก่อน ขณะที่ฟิลิปปินส์นัดแรกเจอกับกัมพูชา ถ้าพูดตรงๆครับรูปเกมสูสีแอบครองบอลมากกว่าแอบดูดีกว่าเล็กน้อยด้วย แต่ว่าแหมกองหลังพลาดเองอะ่ะ แล้วเจอกัมพูชาจังหวะยิงแบบ คือเหมือนจังหวะมันเข้าทางพอดีนะ พวกเขาก็เลยโดนไปถึง สาม ดอกเลย ซึ่งยังไงซะผมก็ยังมองว่าฟิลิปปินส์เนี่ยน่ากลัวอยู่เสมอนะ และการที่พวกเขาได้เล่นในบ้านเนี่ยไทยมากินยังกินลำบากเลยครับ วันนี้เจอบรูไนที่เป็นทีมรองบอลแน่นอนว่าคงต้องเจอกับรถบัสจอดขวางหน้าประตูแน่ๆ คือฟิลิปปินส์เนี่ยชนะชัวร์ๆอันเนี้ยไม่ต้องสืบครับ แต่อยู่ที่ว่าจะชนะเกินแต้มต่อหรือเปล่าเท่านั้น ซึ่งอัตราต่อรองครับเปิดมาที่ฟิลิปปินส์ต่อ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่ง ถือว่าวัดใจผมพอสมควรนะ พอตอนแรกอ่านว่าฟิลิปปินส์น่าจะชนะประมาณ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับผม แต่โอ้โหราคาเปิดมาแบบนี้ มันก็น่าคิดนะ อีกหนึ่งลูกเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วนัดแรกฟิลิปปินส์แพ้ไปด้วยนะครับ นัดนี้กลับมาเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเอง ผมว่าพวกเขาต้องใส่เต็มข้อแน่ๆ เพราะว่าประตูได้เสียอาจจะมีผลนะครับผมในการตัดสินว่าใครจะเข้ารอบต่อไป เอาเป็นว่าผมมองว่าฟิลิปปินส์ทำได้แล้วกันครับ ยังไงซะผู้เล่นของพวกเขาดูดีกว่าบรูไนเยอะมากๆ แล้วก็จุดเด่นของฟิลิปปินส์เนี่ยพวกเขาเล่นในบ้านได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับ ภายใต้การ support ของแฟนบอล เชื่อว่าวันนี้อาจจะเกมอึดอัดหน่อย แต่น่าจะยิงทะลุได้แบบพอดีคำนะ เอาเป็นว่า สี่ศูนย์ ผมว่าทำได้แล้วกันนะครับ คู่นี้ให้เชียร์บินเดียวเลย ก็คือต่อฟิลิปปินส์ราคา สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่งนะครับ แพงหน่อยแต่ก็ดูแล้วน่าจะผ่านได้อยู่นะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลของผมนะฮะในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ทวนอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ คู่แรก สี่โมงครึ่งผมให้ สอง บินนะฮะ อยู่ต่ออินโดนีเซียราคา สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง และอยู่สกอร์สูง สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่ง คู่ที่สอง ห้าโมงตรงครับผมกลั้นใจต่อฟิลิปปินส์ในราคา สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่งนะครับ แต่ถ้าถามว่าผมเน้นบินไหนเป็นพิเศษ ส่วนตัวเน้นไปที่คู่อินโดนีเซียนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ รอก่อนบอลเตะ หนึ่ง ชั่วโมงดู line up นักเตะสักหน่อยผมว่าชัวร์กว่านะฮะ ถ้าใครอยากจะได้ทีเด็ดจากผมแบบส่วนตัวยังไง add มาได้ที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปด นะครับ พูดคุยกันได้ฮะ แล้วทุกท่านล่ะครับ มีความเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้อย่างสุภาพที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ